วันนี้สิพาพี่พาน้องเขามาออมเนื้อนะจ๊ะ กะ ใส่น้ำพืชน้ำมันพืชลงไปนิดนึง แล้วก็เครื่องแกงที่เราตำไว้นะจ๊ะมีตะไคร้ข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็กระเทียม ใส่ลงไป ผัดให้หอมก่อน ผัดให้เครื่องหอมเนาะ เครื่องก็เริ่มหอมแล้วเนาะ ลืมบอกเมื่อกี้นี้พริกนำข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมพริกตำให้เข้ากันนะจ๊ะ แล้วก็มาผัดกับน้ำมันพืช แล้วก็เอาเนื้อลงไปเลยนะจ๊ะ ถ้าเป็นเนื้อเศษก็ดีจ้ะ มีมันแล้วก็มีอันติดอยู่จะแซ่บ คนให้เข้ากันนะจ๊ะ มันก็จะใส่เกลือลงไป นิดนึง แล้วก็คนให้เข้ากัน ใส่น้ำลงไปหน่อยนึง โอเค เอาไว้ก่อนนะจ๊ะ ปะไว้ก่อน ก็ใส่ตะไคร้ที่บ่ได้ตำเนาะ ใส่ใบมะกรูดนะจ๊ะลงไป แล้วก็คนๆให้เข้ากันจังหน่อย เนื้อเขาก็เริ่มสุกหน่อยนึงละ ใส่น้ำลงไปเลยนะจ๊ะ จะใส่น้ำบ่หลาย พอประมาณ ใส่มะเขือนะจ๊ะ คน ผักไว้ก่อนมันก็จะปรุงรส ผงปรุงรสนะจ๊ะ กะมะเขือเฮาก็ สุกนิดนึงเนาะจ้ะ แล้วก็ใส่ผักลงไปเลย เดี๋ยวเพิ่นก็จะยุบลงนะจ๊ะ อันก็เริ่มยุบยุบลงกะคนคนลงไปข้างใต้เนี่ย เดี๋ยวรอผักสุกแป๊บนึง ไผบ่มักผักสุกคักกับพอดีเลยเด้อจ้ะ แต่ว่านึงจะเอา จักหน่อยลูกชายกินนำ แล้วก็เฮาก็ตบท้ายด้วย ต้นหอมเนาะจ้ะใครมีหัวหอมก็ใส่หรือว่าผักอีตู่จั่งซี้เนาะจ้ะใบแมงลักเนาะ แต่ว่านึงบ่มี ใส่แค่นี้แหละ มันก็จะใส่ใบหอมเลยเนาะ คนๆเข้ากันกะ ตักเสิร์ฟได้เลย โอเค เสร็จเรียบร้อย ตักเสิร์ฟเลยจ้า อ่อมเนื้อเราก็เรียบร้อยแล้วนะจ้า มาเด้อจ้า มากินนำกัน